เดี๋ยวดิจับตรงนี้ เออ
แหลมาทางนี้ด้วยเลย
ดึงเลยเหรอ
เออ
ว้าว ไม่เคยเก็บเห็ดเลยอ่ะ โอ้มันดึงยากมากเลยอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรก็ทั้งมันเพราะมันไม่ต่อยอ่ะ
ไอ้เด็กหนอกน้อยเนี่ยเอาไหม
เอาไปเลย
รอให้โตก่อนไหม
โตทำไมเรามันจะกินกับใครเรา
<laughs>
ตั้งหลังค่อยเก็บไปข้างบนก่อน ไหนต้องมือน่ะ
นี่นะ
เออ ดึงมันลงมาฮะแช่น้ำนี่มันอ่อน
ตัวอะไรเต็มเลย
ช่างมันเถอะ ไม่ต้องไปกลัวมันหรอกมันไม่กัดหรอก
ว้า
นอกจากมันป่อง
ว <laughs> พูดให้กลัว อืม นี่แหละที่เราต้องการหนูเห็นแล้วแหละแต่หนูรอถามว่ามันใช่ เห็ดอันนี้ไหมเห็ดลมอ่ะนะ ว้าว แกงส้มเหรอ
คั่วก็ได้แกงส้มก็ได้
อืม อัน
เก็บไปหมดอันไหนเดี๋ยวมันอ่อน
นี้จะเหี่ยวแล้วเนี่ย
ตีนเราก็ไม่เอาเอาแต่ดอก
โอ้เหมือนอ่อนนะแต่พอกินจริงๆทำไมบางทีเหนียว
ตกแล้ว
ตกเหรอ โอ้เก็บก่อนสิได้
โอเคนั่นแหละตั้งล่างอ่ะ ตั้งล่างเอาหมดนั่นแหละดึงมาให้หมดอ่ะ
ไม่ใช่มันดึงไม่ค่อยออก โอ้ย
ต้องบนเอาเขียวกระชากค่ะ
ทำไมมันอันยางไม้เหรอ อุ้ยอุ้ย
ก็หนามอ่ะ
ยางไม้
ก็เนี่ยตั้งนี้ก็ไม่มาแถบนี้
ไม่รู้ว่า น้ำ ฝั่งนู้นเนาะ
เออ
ไปไงเนาะ
หนาม
นี่ก็น้ำ โอ้เอาสูงๆก่อนดีกว่า เอาต่ำๆก่อนดีกว่า นี่ โอ้ยก็มีแต่ตัวแมลง โอ
โน่นคอยเอาเขียวดึง
้ โหดูดิ
มันยุบพอหน่อยเดียว
เอาจริงเหรอ
ถึงไหมนะ
พอได้อยู่ <laughs> มอมแมมต้องกลับไปอาบน้ำ <laughs> มอมแมมไปแล้ว สุดยอดเป็นไง น้ำตก ดึงไม่ค่อยออก
เละ
ไปถึงฝั่งนู้นดีกว่า หนามตอกแขนน่ะเจ็บนะ
หนามดอกนั่นเองนะ แม่ก็กล้าจะให้เราเคี้ยวนั้นดึงอ่ะ
หมดไหม
อ่ะหมดแล้วไม่มีแล้ว
ว้าวดูตรงนี้ดิถ่ายตรงนี้ดิ
เออเอา อ่ะ
โอ้โห ฝีมือ ฝีมือน้องแพรวหมดแล้ว ดูดิอันนี้มันจะเป็นงอกไหมไม่น่างอก
ไม่งอกที่ข่าวมาข่าวมาข่าวไอ้นั้นอ่ะ
เป็นเชื้อเฉยๆเนาะ ว้าวอันนี้แก่ไปแล้วอันนี้ตายไปแล้วเหี่ยว
คอยมาดูมันตอนฝนตก
ไม่เห็น นี่คือถอนออกไปหมดแล้ว ไม่มีแล้ว